สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนวัดธรรมถาวร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 นะคะ โรงเรียนวัดธรรมถาวรมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ คณะครู ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน Line Meeting นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียน การสอนในระบบออนไลน์ที่นักเรียนนั้นไม่สามารถ มาทำการเรียนที่โรงเรียนได้ในแบบปกติ วันนี้ทางโรงเรียนของเราจึงได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ถ้าอยากรู้ว่าเราจัดกิจกรรมแบบไหนตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูนราวรรณ นามวงศ์ คุณครูชำนาญการ โรงเรียนวัดธรรมถาวร มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ จะได้พาเด็กๆไปจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ นั่นก็คือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ วันนี้จะพาเด็กๆทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยต้นไม้ที่รักกันนะคะ ต้นไม้ที่รักของเรามีต้นอะไรบ้าง วันนี้เราจะได้รู้จักต้นไม้มากมายเลยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าหน่วยการเรียนรู้ต้นไม้ที่รักเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ มาค่ะ
ครับ
ครับ
อาร์ตี้จำได้ไหมอาร์ตี้ถือหนังสือนิทานเรื่องผักแสนดีจำได้ไหมครับ
จำได้ครับ
น้องการ์ดก็ถือ หนังสือนิทานเรื่องต้นไม้ที่รัก วันนั้นเราคุยกันว่า ในหนังสือต้นไม้ที่รักมีต้นอะไรบ้าง อาร์ตี้จำได้ไหมว่าเพื่อนๆของเรารู้จักต้นอะไรบ้าง
จำไม่ได้
โอ้จำไม่ได้ว่าเพื่อนบอกต้นอะไรแต่อาร์ตี้จำได้ไหมว่าอาร์ตี้บอกคุณครูนกว่าอาร์ตี้รู้จักต้นไม้อะไรคะ
ต้นนาว
อาร์ตี้รู้จักต้นมะนาวบ้านอาร์ตี้มีต้นมะนาวไหม มีไหมลูก
มีครับ
มีต้นมะนาวแล้วมีต้นอะไรอีกคะ มีต้นอะไรอีก ต้นอะไรอีกลูก
ต้นมะม่วง
มีต้นมะนาว มีต้นมะม่วง แล้วที่สำคัญ
มะม่วง
อาร์ตี้มีต้นมะยมด้วย นี่ อาร์ตี้จำได้ไหม เนี่ยเพื่อนๆของเราเนี่ย วันนั้นที่เรามาโรงเรียนกันนี่ คนนี้ใครลูก คนนี้ใครจำได้ไหม
จำได้ครับ
ใครเอ่ย ตอบคุณครูมาครับ อะไร ใครเอ่ย เพื่อนคนนี้ เพื่อนคนนี้ ใช่ไอติมไหม ใช่น้องไอติมไหมครับ
จำไม่ได้
อุ้ยจำไม่ได้ เพราะว่าน้องไอติมใส่แมส คุณครูบอกก็ได้ คนนี้คือน้องไอติม น้องไอติมบอกกับคุณครูว่า ต้นไม้ของน้องไอติม มีเยอะแยะเลยที่บ้าน มีเยอะแยะเลยที่บ้าน ไอติมอยากชวนเพื่อนๆไปเยี่ยมสวนต้นไม้ของไอติม นอกจากมีต้นผลไม้แล้ว น้องไอติมเขาก็มีอะไรรู้ไหมลูก เขามีต้นไม้น่ารักน่ารักเยอะแยะเลย เดี๋ยววันหลังจะพาน้องไอติมและเพื่อนๆไปเยี่ยมบ้าน อาร์ตี้จะไปกับคุณครูไหม
ไปครับ
ไปนะคะ เดี๋ยววันหลังเราไปดูต้นไม้ที่บ้านน้องไอติมเนาะ
ครับ
อาร์ตี้กับคุณครูเดี๋ยวเราเตรียมของขวัญไปให้น้องไอติมด้วย บ้านอาร์ตี้มีมะนาวใช่ไหม
ครับ
บ้านครูนกก็มีมะม่วง เดี๋ยวอาร์ตี้เอามะนาวครูนกเอามะม่วง เดี๋ยวเราไปแลกต้นไม้กับน้องไอติมกันดีไหมคะ
ดีครับ
ดี เป็นการแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็เป็นการแสดงออกถึงความมีน้ำใจ เป็นไงลูกวันนี้ เหนื่อยไหม เรียนกับคุณครู
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อย สนุกไหมคะ
สนุกครับ
เป็นยังไง การบ้านที่คุณครูให้ไป2ใบงาน ทำได้ไหมลูก
ทำได้ครับ
ทำได้นะคะ เดี๋ยวให้น้องอาร์ตี้ฝากพี่แอมหรือพี่ออมสินมาส่งคุณครูที่โรงเรียนนะครับ
ครับ
ครับ เนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิด ตอนนี้อาร์ตี้กับพี่แอมคุณพ่อคุณแม่ต้อง รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพ ไปทำงานกับคุณพ่อต้องใส่อะไรลูกประจำเลย ใส่แมส คุณครูออกจากโรงเรียน คุณครูก็ใส่แมสเหมือนกัน เวลาที่ไปหา ใครก็ตามที่ ทำงานคุณพ่ออาร์ตี้จะต้องใส่แมสปิดตรงไหนด้วยลูก ปิดตรงไหนด้วยคะ
ปากจมูก
ตรงปากตรงจมูกด้วย กดแป๊บนึง พร้อมนะอาร์ตี้เห็นรูปตัวเองไหมลูก
เองครับ
เป็นยังไงคิดถึงบรรยากาศห้องเรียนของเราไหมคะ
คิดถึงครับ
คิดถึงคุณครูก็คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงหนังสือของอาร์ตี้เล่มนี้ด้วยต้นไม้ที่รักคิดถึงนิทานเรื่องผักแสนดี คิดถึงนิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมคิดถึงนิทานเรื่องแม่ไก่แดงและก็คิดถึงนิทานเรื่อง ฉันชอบอ่านหนังสือ และที่สำคัญคิดถึงเด็กชายที่พูดเยอะๆ <laughs> แล้วเจอกันใหม่นะคะลูก
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ บ้านตี้มีมะม่วงมีมะม่วงอะไรลูก บ้านตี้มีมะม่วงอะไรสุกหรือยังโตหรือยังกินได้ยังครับ
กินได้แล้วครับ
โอ้ เอามาฝากคุณครูด้วยเด้อได้ไหม <laughs> เอา ไปทำงานกับใครลูกวันนี้ไปกัน3 คนเหรอคะ
พ่อกับแม่
ทำงานกับคุณพ่อคุณแม่ สนุกไหมลูกวันนี้
สนุกครับ
โอ้สนุกตี้ วันนี้น่ะ ตี้มีเพื่อนเรียนตั้ง 10,000 คน ดีไหมคะ ทำไมถึงบอกว่ามีเพื่อนเรียนทั้ง 10,000 คนเพราะวันนี้มีคนเข้ามาเรียนกับอาร์ตี้แค่คุณครูเท่านั้นเองแต่ไม่เป็นไรตี้ครับ เดี๋ยวคุณครูจะส่งใบงานไปให้เพื่อนกับอาร์ตี้ทำ เดี๋ยวอาร์ตี้จะได้เห็นใบงานก่อนเพื่อนนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดงานให้อาร์ตี้ดูนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ นี่ วันนี้อาร์ตี้กับเพื่อนๆจะได้ทำใบงานหน่วยต้นไม้ที่รัก เดี๋ยวคุณครูเปิดงานให้ดูก่อน ใบงานมีกิจกรรมนะคะ หน่วยต้นไม้ที่รัก เขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงาม แล้วก็ทำเครื่องหมายกากบาททับ ในรูปภาพที่นักเรียนควรกระทำ อาร์ตี้ดูซิรูปภาพรูปนี้ สมควรกระทำไหมคะ รูปรดน้ำต้นไม้เนี่ย คุณครูทำอาร์ตี้รดน้ำต้นไม้เนี่ย ระบายสีได้ไหมคะ
ได้ครับ
รูปนี้เป็นรูปอาร์ตี้รดน้ำต้นไม้ แล้วรูปนี้เป็นรูปพี่แอม เป็นรูปพี่แอมใส่ปุ๋ยต้นไม้ ระบายสีได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้ได้นะคะ แล้วรูปต่อไป นี่ เป็นรูปอาร์ตี้ดึงดอกไม้ ทำได้ไหมลูก
ไม่ได้ครับ
โอ้ไม่ได้ รูปไหนทำไม่ได้ อาร์ตี้ก็ไม่ต้องระบายสี เข้าใจไหมคะ แล้วรูปนี้เป็นรูปพี่ออมสินปลูกต้นไม้ ระบายสีได้ไหม
ได้ครับ
โอ้เก่งมากเลย อันนี้คือใบงานใบที่หนึ่งอาร์ตี้ทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
เก่งมาก แล้วอาร์ตี้รู้ไหมว่ากิจกรรมและใบงานตัวนี้น่ะ คุณครูจะส่งไปให้อาร์ตี้ที่บ้าน พร้อมกับสี คุณครูก็จะให้อาร์ตี้ด้วย อาร์ตี้ต้องทำมาส่งคุณครู ในชั่วโมงหน้าเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
โอ้อยากได้การบ้านเพิ่มอีกไหม
ไม่
โอ้ไม่อยากได้การบ้านเพิ่ม
ครับ
อยากฟังเพลงไหมคะ อยากฟังเพลงไหม
ไม่
ว้าทำไมไม่อยากฟังเพลง ทำไมไม่อยากฟังเพลง อาร์ตี้รู้ไหมว่าภาษาอังกฤษต้นไม้เขาว่ายังไง นี่อาร์ตี้มีผู้ช่วยคุณครูให้ถามผู้ช่วยได้ ภาษาอังกฤษต้นไม้เขาว่ายังไงนะ TREE อ่านว่ายังไงนะ จำได้ไหม อ่านว่ายังไง อ๋อ tree tree ที่แปลว่า ต้นไม้ นี่ รูปภาพรูปนี้ ให้นักเรียนเขียนตามรอยเส้นประและก็ให้ระบายสีให้สวยงาม คุณครูนก
ค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่ทุกคนต้องได้รับผลกระทบนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็น เด็กนักเรียนผู้ปกครอง หรือว่าแม้แต่คณะครูเองนะคะ ก็ได้รับผลกระทบ แต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วการศึกษาเราก็ต้องดำเนินการต่อไป ถึงแม้ว่าทางโรงเรียนจะไม่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ ตามหลักและก็กระบวนการ เหมือนที่เราเคยทำมานะคะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณครูก็มีความตั้งใจและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ meeting ของโรงเรียนวัดธรรมถาวรจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนักเรียนผู้ปกครองนะคะ ให้มาร่วมศึกษาหาความรู้โดยการเข้าร่วมราย meeting ของกลุ่มโรงเรียนวัดธรรมถาวรระดับชั้นอนุบาล 3 ทุกคนนะคะ แต่สำหรับนักเรียนคนไหนที่ไม่สามารถร่วมกิจกรรม LINE Meeting ของเราได้ คุณครูก็พร้อมนะคะ ที่จะ อำนวยความสะดวกให้นักเรียนก็คือคุณครูจะจัดหาใบงานส่งให้นักเรียนที่บ้านทุกคน และคุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าใบงานทุกใบงานที่คุณครูให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้านนั้น นักเรียนจะตั้งใจทำใบงานเหมือนกับเรียนที่โรงเรียนกับคุณครู และคุณครูก็อยากจะฝากบอกนักเรียนว่าด้วยรักจากคุณครูนะคะ เวลานักเรียนจะออกไปทำกิจกรรมข้างนอก อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเพื่อป้องกันไวรัสโคโรนา 2019 ขอให้นักเรียนทุกคนและผู้ปกครองของนักเรียนทุกคนปลอดภัยจากไวรัสโคโรนานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมใส่แมสกันนะคะ ปลอดภัย สวัสดีค่ะ